ป้า เอฟ ซี ทีพี
ช่างพงอยากจะกลับมาช่วยงานนะครับ
ขออนุญาตลงสักหน่อยหนึ่งนะคะ เอาคลิปลุงหน่อยหนึ่งนะคะ ว่าลุงพูดนะคะ ป้าจันหอมฟังแล้วรอบ
เห็นมี เอฟ ซี นะครับบอกว่าช่างพงทำคลิปว่าจะเดินทางมาช่วยงานนะครับที่จำปาดง หลังจากที่ช่างพงนะครับเดินทางมาเมื่อวัน เมื่อสามสองสามวันก่อนเนาะ ก็เดินทางมาเพื่อจะ มาขอโทษนะครับ ถ้าทุกคนนะครับ ถ้า เอฟ ซี ทุกท่าน จำเหตุการณ์มันนั้นได้นะครับ
ขออนุญาตคุณลุงนะคะ
ก่อนวันที่ ช่างพงนะครับ แล้วก็แม่มาต่อย ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ป้าหน่วยเทวดาเทวดาสวัสดีครับ พี่อัมพลสวัสดีครับลุงพลนะครับไม่ใช่อัมพลนะครับ
<laughs>
ก็
ขอให้ลุงให้ป้าสู้ๆนะจ๊ะ
ถ้าจำเหตุการณ์วันที่ ลุงเรียกประชุมนะครับ อ่ะก็ลองทบทวนกันดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า เอฟ ซี แต่ละท่านจะจำได้ไหมนะครับว่า
เพราะป้าจันหอมก็อยู่ร่วมกับลุงกับป้าที่ตั้งกฎแล้วก็ทุกเหตุการณ์นะคะ
วันที่ลุง
ตอนนั้น
<coughs> เรียกทุกคนมาประชุมนะครับกรณีของช่างพงนะครับแม่มาต่อย
ฟังคุณลุงพูดนะคะแม่ พี่น้อง เอฟ ซี ที พี ย้อนหลังนะคะ ลุงไลฟ์ไป
ลุงก็ได้ให้ทุกคนนะครับเปิดใจแล้วว่า เอาเอายังไง นะครับ ในเมื่อมันมีนะครับ มันมีเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่อยากให้เกิด แต่ปรากฏว่านะครับมันมีเหตุการณ์ที่เรา ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ ต้องเรียกทุกคนมาเคลียร์กันนะครับ คนต้นเรื่องนะครับ ทุกคนก็พูดคุยนะครับพูดคุยกันนะ ใครมีความคิดยังไงนะครับเพราะว่าลุงก็ตั้งกฎ
ก็ตั้งบ้านเขานั่นแหละก็ตั้งขอโทษและขออนุญาตเอ่ยชื่อ ก็ตั้งกฎที่บ้านแม่มาต่อยแล้วก็ช่างพงนั่นแหละ
เมื่อก่อนอยู่ที่กกอกนะครับลุงไม่มีกฎระเบียบอะไรนะครับเคยคิดที่จะตั้งกฎอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ
อืม สาม ตั้งรวมกันทั้งพี่เหน่งทั้งทุกคนนะคะ
เคยคิดที่จะตั้งกฎอยู่ครั้งหนึ่งนะครับตอนอยู่กกอกนะครับ อยู่ที่กกอกเนี่ยถ้า เอฟ ซี จำได้นะครับว่า มันมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะ
ป้าหอมก็ให้
วันที่ลุงเดินทางไปที่ รังสิตนะครับ ไปกับจ่าเอ็มจ่าอาร์ต ทำธุระนะครับ ไปพูดคุยกับหลาน น้องนกยุงนะครับ นะก็จะมีคนดังนะครับ
<chuckles> แสดงละครมันนะ
จะมีคนดังนะครับ ที่เดินทางมากกอกแล้วบอกว่าลุงผิดสัญญานะครับ ว่าไม่รอนะครับนัดและไม่รอ
ก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบห้า
นัดและไม่รอ
ใคร ขออนุญาตลุงค่ะข้ามโฆษณาดูหลายรอบแล้วค่ะ
นั่นนะเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับลุงก็เคยคิดที่จะ ขอนะครับ ขอสำเนาบัตรประชาชนนะครับ เซ็นสำเนาถูกต้อง และชื่อช่อง
ป้าหอมก็ให้แล้วตอนนั้น
และชื่อช่องก็ YouTube นะครับ สำเนาบัตรประชาชนนะครับหน้าหนึ่ง แต่ภาพหน้าแรกนะครับหน้าหลังไม่ต้องทำก็ได้ หรือจะทำก็ได้ แล้วก็เขียนชื่อช่องลงไปนะครับ จะได้รู้ว่า มีใครบ้างที่มาถ่ายทำชีวิตลุงพลป้าแตนตอนนั้นนะครับ
กินให้เยอะๆเด้อคุณลุงจ๋า
แต่ก็ไม่สำเร็จ แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ มีช่องใหญ่บางช่องไม่โอเคนะครับ
แต่ป้าหอมให้
ก็มีหลายๆช่องที่ไม่โอเคนะครับ ไม่ไม่อยากจะผูกมัดนะครับไม่อยากจะบอกว่าตัวเองมาจากไหนยังไงนะครับ แต่ก็มีหลายๆคนนะครับทำสำเนามาให้แล้วก็ชื่อช่อง
อืมใช่ป้าหอมก็ให้
ตามที่ลุงร้องขอนะครับ เพื่อป้องกันนะครับลุงทำเพื่อป้องกันว่า <coughs> ถ้าใครออกไปแล้วนะครับจะมาดีมาร้ายนะครับถ้าออกไปแล้วนะครับเราจะได้จำว่าเออบุคคลผู้นี้นะครับเคยมาอยู่กับเรา เคยมีเรื่อง บาดหมางกับเราออกไปแล้วแล้วก็ ก็ได้จดจำไว้นะครับจะได้รู้จักชื่อช่องชื่ออะไรเขาตอนนั้นลุงก็ไม่ได้เก่งเรื่องโซเชียลนะครับ <coughs> โทรศัพท์ลุงแทบจะไม่ได้ถือเลยนะครับ
ลุงยังเคยถามเลยทำยังไงอย่างเงี้ยป้าหอมก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ด้วยกัน <chuckles> ลุงเปิดใหม่ๆนะลุงอันไลฟ์สดอยู่เลย
พอมาอยู่ที่จำปาดงนะครับ
อืม
พอที่พอมาอยู่ที่จำปาดงเนี่ย นะ ลุงก็เลยตั้งกฎระเบียบขึ้นมานะครับ ใครทำผิดกฎระเบียบนะครับก็ให้ออกจากจำปาดงทันทีนะครับ
ใช่
ข้อบังคับที่เราทำขึ้นมา คำว่าผิดระเบียบนะครับ ก็คือใครสร้างปัญหานะครับ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ก็เอาแบบเด็ดขาดและแรงสุดก็คือให้ออก กลับบ้านเลยนะครับ ออกจากจำปาดงเลย ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ มีเรื่อง
ใช่
มันต้องชัดเจนนะครับ อยู่กันเยอะๆ อืมอร่อย
<laughs>
กินแล้วอร่อย นานๆกินทีก็อร่อยนะครับ โอ้กินยัง
อยู่กับลุงก็จะแอบไปซื้อ
ทอดไข่
ซอยจุ
อ่ะโคหนูกินยัง
ก็หนูไม่ได้กิน
ไม่กินหนูอ่ะ
<chuckles> หนู
อ้าว
ป้าหอมก็ไม่กิน
ก็เห็นบอกไม่ชอบอ๋อไม่ชอบหนูนาเหรอ อืม เฮ้ยชอบมันก็ได้หนูนา
ปิ้งได้
อืม ลุงก็ไม่ชอบเหมือนกันหนูนาหนูนาอะไรนะ วาย พี นะ วาย พี
<chuckles> หนูนอนนาลุงหมายถึง
ขอบคุณพระเจ้านะครับ พระแม่โพธิ์ศพนะครับ ที่ทำให้เราอิ่มท้องวันนี้นะครับ
<chuckles> กฎก็ตั้งด้วยกันนั่นแหละไม่ได้ตั้งแต่นี่ทุกคนก็ยอมรับกฎ
ใครกินน้ำไม่หมดเนี่ย ฟังเด้อใครกินน้ำไม่หมดเนี่ยเด้อ ไม่ใช่ของเจ้าแล้วแต่มันนอกแต่มันมีคนกินก่อนเราไง
คิดถึงทุกคนเด้อคิดถึงพี่น้องเราทุกคนคิดถึงลุงป้าแต่เห็นทุกวันดูทุกวัน
ครับ เสร็จแล้ว
เป็นกำลังใจให้ลุงตลอดนะจ้า ลุงทำถูกต้องแล้ว
ทีนี้นะครับว่า เผ็ดครับพริกเข้าไปอยู่ในซอกฟัน พอลุงมาอยู่ที่นี่นะครับลุงก็ตั้งกฎระเบียบขึ้นมานะครับก็เรียก ทุกคนมา อ่า
ดอฟใหม่ฟื้นบำ
นะครับมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบนะครับเพื่อที่ตกลงนะครับ เรียกว่าตั้งกฎขึ้นมาแล้วจะต้องทำกฎเนี้ยนะครับให้ทุกคนเป็นที่ยอมรับนะครับ ย่า